ชั่วขณะที่บอลคืนหลังลูกนั้นออกจากเท้าทาเคฮิโร่โทมิยาสุก็รู้ตัวทันทีว่าเขาทำพลาดมหันต์ใช่ครับ เหตุการณ์ต่อจากนั้นเควินเดอบรอยเด็ดขาดพอจะลงโทษความผิดพลาด มิดฟิลด์ซิตี้ชิปโป้งเดียวสวนตัวแรมสเดล เข้าไปซุกก้นตะข่ายเรือใบขึ้นนำปืนใหญ่ หนึ่งศูนย์ ช็อตต่อเนื่องทีมถ่ายทอดสดก็รู้งานโดยอัตโนมัติ พวกเขารีบสลับเฟรมไปจับภาพ reaction โทมิยาสุ สิ่งที่เห็นคือหมอนี่เดินคอตก สีหน้าแววตาผิดหวัง สภาพจิตใจย่ำแย่ขั้นสุด แน่นอนไม่มีใครอยากพลาดเกมชี้ชะตานัดสำคัญหรอก แม้แต่มิเกลอาร์เตต้ายังยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นโทมิยาสุจ่ายบอลพลาดแบบนั้น เอาล่ะช็อต human error เกมกับซิตี้ว่าติดตาหนักแล้ว แต่สลับไปมองภาพรวม สถานการณ์ปัจจุบันของฟูลแบ็กเลือดซามูไรกับอาร์เซนอลก็ยิ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีนักของโทมิยาสุ ตลอดทั้งซีซั่นเขาตกเป็นสำรองเบนไวท์เซนเตอร์ที่โชว์ฟอร์มในตำแหน่งแบ็คขวาได้โดดเด่นกว่าสำหรับโทมิยาสุถึงตรงนี้ฤดูกาลผ่านมาครึ่งทาง เขาเพิ่งจะได้โอกาสลงสนามตัวจริงแค่ สี่ นัด และเกมกับซิตี้คือการออกสตาร์ตตัวจริงเกมลีกครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนครับ คือปกติก็ได้โอกาสน้อยอยู่แล้ว เกมคืนนั้นอุตส่าห์มีชื่อใน line-up ตัวจริง หมอนี่ดันมาเล่นพลาดแบบไม่น่าให้อภัยอีก โดยความเป็นไปของโทมิยาสุ ถ้าเขาจะกลายเป็นตัวร้ายตัวซวย ในสายตาแฟนบอลไปจนถึงเพื่อนร่วมทีม ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก หากแต่โมเมนต์ที่เกิดขึ้นช่วงจังหวะโทมิกำลังเดินคอตก กลับกลายเป็นว่าตรงกันข้ามเลยครับ หลังจ่ายบอลพลาดนาที ยี่สิบสี่ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก แบ็กซ้ายที่ประจำการอยู่อีกฟากฝั่งสนาม ถึงกับรีบวิ่งเข้ามาตบไหล่ให้กำลังใจเพื่อนด้วยความเป็นห่วงสำหรับซินเชนโก ปกติเคยเห็นแต่เจ้าตัวเข้าไปดีใจกับเพื่อนตอนยิงประตูด้วย passion ล้นๆ หากแต่มาวันนี้เมื่อเพื่อนร่วมทีมก่อความผิดพลาด เขาก็ไม่ลืมเข้าไป support เคียงข้างโทมิ จอร์จินโยที่เคยพลาดคล้ายๆกันสมัยค้าแข้งกับเชลซี ย่อมเข้าใจหัวอกโทมิยาสุกว่าใครๆ เพื่อนร่วมทีมคนใหม่พยายามเข้าไปพูดคุยอธิบายบางอย่าง โดยไม่มีท่าทีถือโทษโกรธเคือง กระทั่งกัปตันทีมมาร์ตินโอเดการ์ดที่ตรงปรี่เข้าไปหาโทมิเป็นคนแรก วินาทีนั้นโอเดการ์ดรู้ดีว่าเพื่อนของเขากำลังแย่ สิ่งที่กัปตันปืนใหญ่ทำคือการยื่นมือเข้าไปยกหน้าเชิดคางโทมิยาสุที่กำลังเดินคอตกเชิดขึ้นมาอีกครั้ง ลืมประตูนั่นซะ กลับมาสู้กันใหม่เกมยังไม่จบ ยังพอมีเวลาให้นายแก้ตัว ที่สุดแล้วโมเมนต์ระหว่างนักเตะอาร์เซนอลหลังพลาดท่าเสียประตูแรก ไม่ใช่แค่ให้กำลังใจโทมิยาสุเพียงคนเดียวครับ หากแต่การเดินเข้ามาตบไหล่ยกคางเชิดหน้าเพื่อนร่วมทีม ยังเปรียบเสมือนการส่งสารถึงเดอะกูนเนอร์สหลังพบกับความพ่ายแพ้ในบ้านนัดแรก และเสียจ่าฝูงให้ซิตี้ ว่าไม่เป็นไร รวมใจกันใหม่ดีวะฤดูกาลเพิ่งจะผ่านครึ่งทางมาไม่กี่แมตช์และอาร์เซนอลยังมีเกมในมืออีกหนึ่งนัด หลังจากนี้สิบทพิสูจน์ของจริงแล้ว ระหว่างทางอาจจะผิดพลาดล้มลุกคลุกคลานกันบ้างไม่ใช่เรื่องแปลก สิ่งสำคัญคือต้องรีบ move on จากความรู้สึกพ่ายแพ้ในคืนนั้น และอย่าได้ลืมว่าโอกาสลุ้นแชมป์ยังอยู่ในมือตัวเอง ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับพวกนายทุกคนแล้ว ว่าพร้อมจะลุกขึ้นกลับมาลุยต่ออีกสักตั้งหรือเปล่า